ฉะนั้นวันนี้เพชรพูดตรงๆนะใครที่สั่งของวันนี้เตรียมได้เลยค่ะเพชรมีทองอีก หนึ่งพัน วงนะคะที่พร้อมจะเปย์ลูกค้าทุกท่านแต่เพชรต้องขอพูดตรงๆเลยนะคะว่าเพชรอยากจะให้ทองแบบหลายคนมากหลายคนจริงๆแต่จะต้องเป็นคนที่ ซี เอฟ วันนี้เท่านั้นนะคะเพชรมีสุ่มแจกทองนะคะทั้งหมด หนึ่งพัน วงนะลูกค้านะอ่ะเพราะฉะนั้นนะวันนี้นะคะเพชรขออนุญาตนะคะนี่คือทองจริงๆค่ะวันนี้เพชรจะสุ่มแจกในโปรชามะนาวนะคะซื้อห้าแล้วก็แถมห้าแต่ชามะนาวตัวนี้เป็นชามะนาวตัวใหม่ล่าสุดเลยจะเหมาะสำหรับคนที่ดื้อยาลดยากดื้อมากลดได้ที่รักจ๋านะคะตัวนี้คือชะเหลียวไฟเบอร์ชะเหลียวไฟเบอร์เออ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 นะคะลูกค้าขานะคะจะช่วยในเรื่องของลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนต้นแขนใหญ่ต้นขาใหญ่บางคนนะคะสัดส่วนไม่กระชับหรือว่าน้ำหนักตัวลดช้าเอาตรงๆนะสูตรนี้เป็นสูตรที่กินดีและเห็นผลภายในข้ามคืนค่ะคุณลูกค้า